ขอเสียงให้ผมมิสเตอร์พีพีหน่อยแล้ว เสียงไม่มาผมกลับแล้วนะครับผม อ้าวอ้าวอ้าวไม่รู้ซะแล้วผมเป็นใครเดี๋ยวดูในหนังเรื่องนี้จะรู้ <laughs> อย่ามาพี่เอกกี้นะ อย่าทักพี่เอกกี้นะนั่นตัวพ่อนะ แต่นี่เอกกี้เขาก็ตัวแม่ด้วยเหมือนกันนะสำหรับวันนี้ยังไงก็ผมเป๊กเปรมนัทนะครับผมก็ขอทักทายทุกท่านนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกคนนะครับแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับก็คือต้อนรับนะครับเข้าสู่การเปิดกล่องปาร์ตี้ Happy ตัวพ่อนะฮะกับรอบปฐมทัศน์นะครับของภาพยนตร์ The One Ticket ตัวพ่อเรียกพ่อ นี่แฟนคลับก็ทำงานดีมากดีมากดีมากวันนี้มาดูตัวพ่อกันนะครับผมแน่นอนว่าเราจะมาเปิดกล่องแห่งความสุขนะครับแล้วก็มาสร้างความสุขกันนะฮะต้อนรับในช่วงปีใหม่เลยนี่ก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายก่อนที่เราจะมาแถลงข่าวก่อนปีใหม่ด้วยซ้ำเพื่อมาสร้างความสุขให้ทุกคนนะครับวันนี้ได้เจอแน่นอนนักแสดงนำตัวพ่อนะฮะแก๊งตัวพ่อหลายคนทั้งแดนวรเวชก๊อฟฟักกลิ้งฮีโร่แล้วก็น้องยูเคณัฐยานะครับแล้วก็นักแสดงระดับตัวพ่อทุกคนนะฮะวันนี้หลายๆคนถ้ามาในวันนี้ก็คงจะรู้ว่าเราก็ได้มาร่วมทำบุญกันด้วยแล้วก็ได้ของขวัญกันถ้าใครนะฮะได้ไปเขียนโปสการ์ดนะครับมอบของขวัญแล้วก็ให้มอบความสุขให้กับน้องๆมูลนิธิเด็กนะฮะก็ได้ความสุขในวันปีใหม่ไปแล้วนะครับวันนี้ก็จะได้มาทั้งดูหนังร่วมกันนะฮะแล้วก็ถือว่าทำบุญร่วมกันด้วยนะครับแต่คนแรกที่ผมอยากจะให้มาร่วมเปิดกล่องของขวัญให้ความสุขซึ่งกันและกันก็คือคนที่อยู่เคียงข้าง คุณแดนวรเวชมาตลอด อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ภาพยนตร์เรื่องแรกๆอยู่คู่กายจนตอนนี้มาเป็นผู้กำกับเต็มตัวแล้วเรียกได้ว่า เห็นยันขนก้นกันเลยทีเดียวนะฉะนั้นผมว่าต้องรับเขาเลยดีกว่านะฮะสำหรับคุณณภัทร ปัทมสิงห์ ณ อยุธยาคุณปอยครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทำไมเบาจังเลย ขอดังๆหน่อย มาผม
ก็คุณจ่ายมาน้อยอ่ะปะโถ นี่ครับคุณพี่ปอยครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปกติเจอแต่พี่ที่ออนเซ็นนะฮะวันนี้ <laughs> เวลาอยากจะคิดอะไรออกในการทำภาพยนตร์อะไรเงี้ยใครเครียดก็ต้องไปแบบไปออนเซ็นอะไรเงี้ยแต่มาวันนี้ เป็นผู้กำกับเต็มตัวแล้วร่วมหัวเขาบอกร่วมหัวจมท้ายกับแดนมาตั้งแต่เรื่องแรกๆเลย
ครับ เรื่องแรกๆเลยครับ ตั้งแต่ตอนที่แดนเขาแม้กระทั่งตอนเล่นละครด้วย เพราะว่าผมเล่นละครกันมาตั้งแต่สมัยตอนที่วัยรุ่นกันอยู่
ครับผม
คือแดนเนี่ย ก็ทรงเดิม แต่ผมมาเปลี่ยนทรง
อันนี้เป็นทรงกลม
ใช่ครับ
หล่อ360องศา
เอาวันนี้ที่เราจะมอบให้จริงๆเนี่ยวันนี้เนี่ยเราอยากให้เห็นหนังเรื่องนี้
ฮะ
แล้วกลับไปเนี่ยดูแล้วมีความสุขมากๆทั้งสนุกแล้วก็ มีเรื่องของความรักของครอบครัวด้วย
ฮะ
อยากจะนำเสนอมาก
สิ่งที่จะอยากจะได้ให้ไปอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าอยากจะให้พูดถึงแบบเพื่อนรักหรือว่าน้องรักหน่อยได้ข่าวว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ก็ผ่านกันมาเยอะทั้งไต่เต้าไต่นมแดนวรเวทอะไรกันมา
ๆใช่ครับ ฮะ ครับ
จากผู้ช่วยผู้กำกับนะวันนี้
ครับ
ทำไมถึงเริ่มมาเป็น เริ่มต้นมาเป็นผู้กำกับเองแล้ววันนี้
คือจริงๆแล้วผมแดนกับผมเนี่ยคุยกันมาตั้งนานมากเลยนะครับตั้งแต่สมัยตอนเล่นละครกันแล้วก็พอแดนเขาบอกว่าจะมาเริ่มทำ MV ทุกตัว
ครับผม
ทุกรายละเอียดแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับหนังทุกตัวเนี่ยผมก็จะอยู่ ในการพูดคุยกันตลอดเวลาแล้วก็ไปลงมือทำตั้งแต่ทำผู้ช่วย2แล้วก็ขึ้นมาเป็นผู้ช่วย1แล้วก็ไปทำเป็นผู้กำกับเรื่องนี้
ครับ เขียนบทด้วย
เขียนบท
ได้ข่าวทุกๆเรื่องทำทุกอย่างแล้ว
ทำทุกอย่างแล้วแต่เรื่องนี้จริงๆแล้วผมมีแค่เป็นธีมหลักมาคุยกับแดนก่อนนั่งคุยกัน2คนคือผมเคยนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับพ่อลูกเนี่ยมา4
ทุกองค์ประกอบ
ปีแล้ว จริงๆ4 ปี
แต่คุณแดนยังไม่อินแต่ตอนนี้เริ่มรู้สึกว่า
ยังไม่อีก
คงใกล้ในวัยที่เราจะมีลูกแล้วมั้งคุณแดนอาจจะอินหรือเปล่า
ใช่ ไม่แน่อันนี้ไม่รู้
อ๋อเหรอไอ้4 ปีทำไมคุณแดนมาอินปีนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันอินกับเรื่องนี้วันนี้ก็มีอะไรมาแบบเป็นพิเศษมามอบให้กับทั้งพี่สื่อมวลชน
ครับ อ๋อ
แล้วก็ทุกคนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับวันนี้เราก็จะมีมินิคอนเสิร์ต
ครับผม
ของ ทุกเรื่องที่แดนกำกับแล้วก็แดนเป็นโปรดิวเซอร์ด้วย
ฉะนั้นวันนี้คุณแดนคงจะมาจัดเพลงพิเศษให้กับพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกคน พร้อมไหมครับวันนี้ อยากเจอไหมเนี่ยไม่อยากเจอไม่นานแล้วดีมากโอเคถึงเวลาเปิดกล่องของขวัญตัวพ่อเรียกพ่อ The One Ticket
ครับ
เขาว่ารักคือความสุข ที่จากไปพร้อมกาลเวลา เขาว่ารักคือสายลมผ่าน มีจุดหมาย เขาว่ารักเพียงสวนทางกัน อาจจะจำได้จนวันตาย ยังไม่รู้พรุ่งนี้เป็นไง แค่ได้รักก็พอ อยากหยุดการเวลาใช้ทุกวินาทีกับเธอ อาจจะนานแสนนานหรือเท่านี้ที่มีกันสิ่งเดียวที่สำคัญขอวันนี้ที่มีกับเธอใช้ทุกวินาทีกับเธอใช้วันนี้ที่มีกับเธอ
ใครที่จำนะครับหนังเรื่องก่อนๆของเราได้นะครับร้องได้ร้องไปนะครับช่วยกันร้องด้วยนะฮะ อันนี้นั่งเรียบร้อยเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ยืนหน่อยได้ไหม ฮะ ตุ้มตุ้มต่อมต่อมเหมือนกันนะจะมาหรือเปล่านะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นเพลงจากภาพยนตร์เรื่องคืนวันเสาร์ถึงเช้าวันจันทร์นะครับร้องไว้โดยเพื่อนๆ Slot Machine นะครับซึ่ง เพลงในครั้งนั้นนะครับก็หลายๆคนก็ชื่นชอบนะฮะ แต่ว่า นั่นคือหนังเรื่องแรก ต่อมาก็ทำหนังเรื่องที่สองครับฤดูที่ฉันเหงาซึ่งวันนี้ก็จะร้องเพลงนี้ให้ทุกคนฟังด้วย แต่เมื่อครั้งนี้นะครับเป็น กำลังจะเป็นปาร์ตี้นะครับต้อนรับปีใหม่อยากทุกคน สนุกร่วมกันจริงๆนะครับทั้งโยกไปก็ได้ร้องไปก็ได้นะครับร้องให้ดังที่สุดนะครับช่วยกันร้องเป็นเพื่อนกันเราสนุกร่วมกันแล้วกันนะครับโอเคไหมฮะ จัดไปครับไปดูฉันเหงาจัดเลยครับ ในชีวิต จะมีหนึ่งฤดูทำให้ฉันนั้นรู้สึก คิดถึงคนหนึ่งคนเธอคนนั้น เราพบกันเมื่อฝนไกลเวลาที่ฝน จนวันนี้ ว่าฝน ตกรักกัน แม้ว่าคืนนี้อากาศจะหนาวสักเท่าไหร่ ก็ขอฝากลมฝนช่วยเป็นสื่อให้เธอรู้ว่าฉันคิดถึง และยังคิด ในคืนที่ฝนโปรยเราอยู่ด้วยกันตรงนี้ฉันเหงาเธอรู้ไหมฉันหนาวจนแทบขาดใจไม่มีอ้อมกอดจากเธอที่รู้ใจ รอคอยเธอกลับมา เฝ้ารอจนฝนซาสุดท้ายก็ว่างเปล่า เยี่ยมมากขอบคุณมาก ก็เลย ในคืนที่ฝนโปรยเราอยู่ด้วยกันตรงนี้ ฉันเหงาเธอรู้ไหมฉันหนาวจนแทบขาดใจไม่มีอ้อมกอดจากเธอที่รู้ใจ รอคอยเธอกลับมา เฝ้ารอจนฝนซาสุดท้ายก็ว่างเปล่า เสียงหมดยังเสียงหมดยัง สุดยอดมากครับ มีความสุขมากๆนะครับในปีใหม่นี้นะครับ The One Ticket ตัวพ่อเรียกพ่อนะครับพร้อมจะสร้างความสุขให้ทุกคนแล้วนะฮะ
ต่อไปร้องดังๆเลยนะฮะ ว่าฉัน ในคืนที่ฝนโปรยเราอยู่ด้วยกันตรงนี้ฉันเหงาเธอรู้ไหมฉันหนาวจนแทบขาดใจไม่มีอ้อมกอดจากเธอที่รู้ใจ ว่าคิดถึง ว่าคิดถึงในคืนที่ฝนโปรยเราอยู่ด้วยกันตรงนี้ เหงาเธอรู้ไหม แทบขาดใจไม่มีอ้อมกอดจากเธอที่รู้ใจ รอคอยเธอกลับมา เฝ้ารอจนฝนซา สุดท้ายก็ว่าง เปล่า
ภาพยนตร์เรื่องที่3แล้วนะครับทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมกับทุกคน วันนี้ทุกคนที่มาในวันนี้ถ้าใครมีโอกาสได้ดูนะครับเราอยากจะบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เราตั้งใจมอบเป็นของขวัญ สร้างความสุขให้ทุกคนจริงๆนะฮะลองเข้าไปดูครับลองเปิดโอกาสให้พวกเราเข้าไปชม ใครได้ดูมิวสิกวิดีโอเพลง Sing No White แล้วบ้างเลยครับ ไปกันนะฮะ ไปลุยเลย Sing No White
ตลอดผม เจ้าหญิงในเทพนิยายเฝ้าหวังสักวันเราจะรักกันแล้วผมจะได้เป็นเจ้าชายสูง ตอนจบของรักกันจนวันตายพอเจอเจ้าหญิงที่ไรผมเลยเข้าใจเขาจีบขอเบอร์ขอไลน์ไปจีบเจ้าหญิงที่เดียวเลยละที่เป็นที่เพิ่งเจอในงานปาร์ตี้ชนจากที่มาจนเรามีไปกับที่พ่ออำเภอไปจีบผู้หนาเป็นของพี่เป็นตัวเป็นชายพับเธอชอบที่ไปจีบเธอทำเจ้าชายอันสูตรมาบอกไม่ขออย่ายุ่งเด็ก
บนโลกไม่มีเจ้าชายความจริงมีแต่เจ้านาย
ขอดูมือหน่อย
จะความยากคือเธอ ไรเกียรติตา อยากรักษาความบริสุทธิ์ของเธอให้แน่ใจเธอ ไรเกียรติตา อยากถือสาถ้าฉันจะบอกว่ารักเธอ เสียงมา บนโลกไม่มีเจ้าชายความจริงมีแต่เจ้านาย ใจฉันมีเจ้าของ ใจเยียงตา อยากรักษาความบริสุทธิ์ของเธอให้นานนานว่า ใจเยียงตา อยากถือสา ฉันจะบอกว่ารักเธอ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บอกเลยแล้วยูเคในตอนที่ถ่ายทำชอบตอนไหนมากที่สุดชอบตอน
ชอบทุกฉาก
โอ้โห นี่ผู้กำกับดุไหมพูดสิ
ไม่ดุค่ะ
อ๋อ แล้วได้ข่าวว่าตอนแรกๆกลัวเขินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมถึงแบบหายเขินได้อ่ะ
ก็แบบเล่นไปเรื่อยๆมันก็แบบหายอ่ะ
อ๋อ
เออจะทำอะไรเนี่ย
นึกว่าจะมีวิธีอะไรเพราะว่านึกว่าติดตัวพ่ออย่างพี่แดนเพราะได้ข่าวว่าในกองอ่ะทำไมถึงติดพี่แดนมากสุดเพราะอะไรอ่ะ
พี่แดนเขาแบบเฮฮาสนุกอ่ะ
เหรอพี่แดนเป็นงั้นเหรอ ชอบพี่แดนไหม และเกลียดใครมากสุดในทุกคนนี้
ไม่ต้องตอบเลยรู้เลยว่าใคร
อย่าปูอย่าปูนะครับผม ผมขอสัมภาษณ์ใกล้ๆหน่อยไม่เป็นไรคนทางบ้านผมไม่อยู่นี้ผมไม่กลัว แต่พูดเล่นเมื่อกี้ในเงามืดอุ้ยกล้องเพียบเลย
เราเห็นนะแป๊บๆนะ
ไม่ชื่อเดียวกันแต่ว่าคนละคน
อายาพี่รู้อยู่แล้วเพราะนิวเป็นของคนอื่นนี่คะ
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นของใครนะพี่ก็ไม่รู้เป็นไงบ้างพอมันถ่ายภาพยนตร์เรื่องอย่าเข้าอยู่ข้างหลังเทอมแดนผมก็กลัวเป็นไงบ้าง มาถ่ายภาพยนตร์เรื่องนี้สนุกไหม
สนุกมากค่ะเพราะว่าทีมงานผู้กำกับนักแสดงทุกคนแบบเป็นคนอารมณ์ดีอยู่แล้วพอทำงานด้วยกันก็จะแบบเอ้ยสบายใจ
สบายใจทุกคนแต่ว่าน้องยูเคล่ะเราต้องมาร่วมงานกับน้องยูเคเป็นไงบ้าง
ซนมาก
ขอโทษนะครับ
ต้องฮะ
เป๊กเลยป่ะ
ฮะ
เป๊กเลย
พี่เลยครับผมตอนทุก เนี่ยปล่อยให้ผมเคิร์ฟอีกแล้ว
โอ้โหเก่ง 100%พี่เลยอ่ะ
อ๋อยูเค เป็นยังไง ซนมากเราซนอยู่สองคนในกองเพราะว่าเราตอนแรกเราก็ยังไม่ซีกันเนาะตอนหลังเราก็ซีกันใช่
ซีเรียสใช่ไหม
ใช่
นี่เห็นไหมความน่ารักขนาดนี้แต่ว่าการทำงานกับน้องยูเคน่ารักแล้วแต่ทำงานกับ ผู้กำกับโปรดิวเซอร์คนนี้ที่สมเป็นตัวพ่อไหมในการทำงานของเขา
บทนี้เหมาะสมกับพี่แดนมากค่ะแล้วก็หนังเรื่องนี้ก็เหมาะกับพี่ปอยที่จะกำกับเหมือนกันเพราะว่าเหมือนพี่แดนก็เกิดมาเพื่อที่จะรับบทโป้งส่วนพี่ปอยก็ต้องกำกับเรื่องนี้แหละเพราะว่าเรื่องนี้
อย่าเพิ่งพี่ขอเอ๊ะนิดนึงพี่แดน เกิดมาเพื่อจะรับบทพ่อ
คือเป็นบทโป้งคือโป้งจะไม่ใช่พ่อทั่วไปอะค่ะจะมีความพิเศษแต่ว่าเขาจะต่างจากพ่อคนอื่นยังไงเนี่ยต้องไปดูในหนัง
อ๋อบทโป้งฮะ จริงๆลึกๆคือเป็นคนตลกอยู่แล้วถึงตัดสินใจมันร่วมภาพยนตร์เรื่องนี้
เป็นคนก็ฮาๆครับ
ฮะ
ก็จริง ๆ แล้วในบทก็ไม่ได้คนจะเป็นคนตลกมากสักเท่าไหร่ก็ลอง เรื่องนี้ค่อนข้างจะดราม่ามากเหมือนกันนะ
ฮะ
จริง
จริงเหรอฮะภาพยนตร์ตลกนะฮะ
อ๋อ
และ
ได้
ในเรื่องมันเขาบอกมีจังหวะตบมุกอะไรกันมันต้องมีการฝึกอะไรจากตรงไหนฮะ
ไม่ฝึกได้นะธรรมชาติไปเลย
ธรรมชาติไปเลยปล่อยไหล
คือหนังของเราเนี่ยครับทำเหมือนกับความมันเหมือนกับคนอารมณ์ดีคุยกัน
อ๋อถึงว่าตอน
ไม่จำเป็นต้องมาโยนมุกใส่กันอะไรขนาดนั้น
อ๋อถึงว่า
คุยกันในมุมมองบวก
ผมมาถ่ายปุ๊บอ๋อก็เลยไม่มีพวกบทสคริปต์อะไรให้ผมเลย
ครับ มี
อ๋อ
คุณพูดอย่างนี้ผมก็เสียดิ
ผมพูดเล่นแต่บ้าเหรอก็ต้องมีอยู่แล้ว
ครับ นี่พี่เป๊กเลยแล้วใช่ไหม
เลยรักเธอนะครับ
โอเค ใหม่พูดอะไรบ้าง
พี่ใหม่ เหมือนกันเขาบอกว่าไหนก็วันนี้ได้ร่วมสนุกอยู่เป็นแก๊งตัวพ่อแล้วบอกบรรยากาศหน่อยดีกว่าในการถ่ายทำของเราก่อนที่ทุกคนจะได้ไปดูกันเป็นไงบ้าง
ครับ อย่าบอกว่าสนุกมากครับยังไงก็อยากให้เข้าไปดูกันดูวันนี้แล้วผมว่าดูรอบสองนี่ก็ยังไม่ผิดหวังอยากให้ไปดูกันเยอะรับรองว่าสนุกแน่ๆครับผมมีเรื่องฮาเยอะแยะมากมายหมดครับ
แน่นอนนะ เดี๋ยวต้องติดตามนะฮะคุณโจอี้แหละครับวันนี้มาทำไมครับเนี่ย
ครับผม
กันนี่เนี่ยกันนะมุกกับยำในชื่อกับมันนี่เนี่ยกัน
ขอบคุณมากครับสำหรับคำตอบ
คือเขาบอกว่าวันนี้ดีใจที่ได้มางานนี้ฮะ
มึงฟังออกด้วย
ประมาณนั้นนี่เนี่ยกันนะก็ไม่ได้กับตัวพ่อเรียกพ่อ
โอ้ย เขาบอกว่าวันนี้เขาได้มารายการตัวพ่อเรียกพ่อ
ไอ้ดำดำพ่อมันเนี่ย
ครับพ่อ
นี่แหละที่กูต้องการรออยู่
ที่เคลียร์กันอยู่ แต่ขอบคุณมากนะครับท่าน ผู้ชมนะครับที่มาดู
เอาพูดไทยได้
และไม่ใช่เอาพูดไทยได้นี่
เฮ้ย
ถ้าวันนี้ไม่ได้สำคัญสำหรับผมมากกว่า
ครับผม
ผมอยากให้วันที่31คนเข้าไปดูเยอะๆมากกว่านี้ที่มามากกว่าเพราะว่าวันนี้
โอ้
ticket มันเป็นฟรีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ไม่น่า วันนี้ไม่ต้องดูนะวันนี้ไม่ต้องดูก็ได้
นี่ก็ไม่ดูก็ได้
กลับบ้านไปเลยก็ได้
กลับบ้านไปเลยอย่าให้วันที่31ต้องไป
ทำไมพี่พูดอย่างนั้นอ่ะ
ต้องพูดอย่างนั้นวันนี้เป็นงานฟรี
มันไม่ใช่งานฟรี
ได้ตังค์ด้วยเหรอ
แต่มันแค่มาดูแล้วไม่เสียตังค์แค่นั้นเอง
บ้าเหรอก็อันเดียวกันนั่นแหละ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับก็บางคนเขาอยากมาแต่ไม่มีเวลามาใครที่จะมาก็ต้องมานั่นแหละถ้าไม่มาก็อยู่บ้านก็ยังดีเอ๊ะ ไปไหนดี31ว่างหรือเปล่าไปดูหนังดีกว่า ไปดูเรื่องทอมแอนเจอรี่ดีกว่า ตัวพ่อเรียกพ่อครับ ขอบคุณมากครับ
แหม
ท่านผู้ชมวันนี้ดูแล้วออกไปบอกต่อๆว่าหนังของเราสุดติ่งกระดิ่งแมว โอ้โห เรื่องนี้ไม่อยากจะพูดตรงนี้อยากให้ท่านเข้าไปชมลีลาการเต้นของแอนนาเต้นแบบหลุดโลกซึ่งไม่เคยเล่นในหนังเรื่องไหนมาก่อนเลย
ใช่รีบไปดูนะครับเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายของพ่อเขาแล้ว
บ้าเหรอเขายังไม่ตาย
เรื่องต่อไปจะเป็นกำกับแล้ว
ใช่ไง
กูจะตายที่หลังมึง30 ปีอยู่เขามึงก่อน
ผม ไม่น่าพี่
พักที่ยิ่งหายใจขัดขัดแม้กระแช่อยู่
ไม่งั้นการันตีว่าพ่อยังอยู่ดีกว่า
พ่อยัง
บอกว่าใน
พ่อยังแข็งแรง
พ่อนี่เอามี step การ dance ด้วย
สุด
ฉะนั้นช่วยโชว์ให้ทุกคนได้เห็น
ไม่อยากให้ดูไม่อยากให้ดู
ไปดู
เอาไว้ดูใน
อย่างนั้นเลยเหรอ
เซอร์ไพรส์สุด
ทุกคนไม่สามารถเต้นได้โชว์ step ได้เลยเก็บไว้ดูในโรง
ไปดูในโรงดีกว่า
คนแรกคุณแดงก่อนนะคุณแดงดันก่อน นี่ผมเปิดทางเนี่ย
โอ้โห มีเล็งก่อนตกด้วย ทุ่มสุดตัว แหม กลัวเจ็บเหมือนกัน
โอเคปรบมือให้กับ step เทพของแก๊งตัวพ่อด้วยนะครับ แหมทุ่มเทขนาด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คนที่พูดภาษาไทยไม่ได้เนี่ยคุณจะเอาไม้มาให้ผมเหรอ ขนาดคุยไม่รู้เรื่องแล้วครับ
ก็เดี๋ยวพี่แอนนาก็แปลให้
แล้วที่มึงพูดในภาษาอะไร
นี่ภาษาแอฟริกาเอาเหรอภาษาไทย เอาละครับเรื่องนี้ครับผมในเมื่อเขามีชัยมาเล่นแล้วก็สิ้นปีเป็นของขวัญของสวัสดีปีใหม่ของทุกคนครับผมเพราะฉะนั้นกรุณาไปดูนะครับเวลาว่างๆ31ต้นไปไม่ใช่วันนี้ผมไม่เกี่ยวเรื่องวันนี้ ผมเกี่ยวเรื่องวันที่31กันนะครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณรักพวกเรากรุณาต้องไปดูด้วยนะครับผม ใครจะไปก็ไม่ต้องไปก็แล้วแต่เขาพ่อผมสั่งเรื่องนี้ให้ท่านผู้ชมดูเพราะฉะนั้นต้องไปดูใครจะไม่ไปดูก็ไม่มี
ใจเย็นใจเย็นเขายังไม่ทำอะไรเลยโอ้โห โอ้ทำไมวะ เออเขาก็ไปดูอยู่แล้ว
เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
น่าจะสร้างความสุขให้ทุกคนได้แน่นอนนะครับแต่ว่านอกจากความสุขความสนุกนั้นยังมีเรื่องราวมากมายที่อยู่ในนี้นะครับปรัชญาของหนังนะครับว่า เราควรจะทำยังไงกับชีวิตให้ชีวิตประสบความสำเร็จได้หรืออะไรที่มันไกลเกินตัวที่เราเคยคิดว่าสิ่งต่างๆเราทำไม่ได้หรอกนะครับไปดูจากภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วคุณจะรู้ว่า เราควรจะเดินหน้าต่อไปยังไงกับชีวิตนะครับแต่วันนี้ก็ขอบคุณมากแล้วนะครับที่ทุกคนมาให้กำลังใจ The One Ticket ตัวพ่อเรียกพ่อนะครับขอบคุณมากมีความสุขมากปีใหม่นี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณฮะ
ขอบคุณครับ พี่ปอยครับคราวนี้ในโอกาสในฐานะผู้กำกับนะครับ
ครับก็คงจะเหมือนแดนนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่
นายยังหอมไม่เลิก
ก็อยากจะบอกว่าเราทำกันอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ดูตัดกันแล้วแล้วเรามีความสุขกันมากๆเลยนะครับอยากจะมอบให้เป็นของขวัญวันปีใหม่นี้31ธันวาคมนะครับอยากให้ไปชมกันเยอะๆนะครับแล้วก็ดูเสร็จแล้วกลับไปที่บ้านไปเจอพ่อไปเจอแม่ไม่ว่าจะเป็นลูกหรือว่าเป็นเพื่อนต่างๆนานาเนี่ยคุณไปกอดเขาคุณไปรู้สึกดีๆแล้วหนังเรื่องนี้จะถ่ายทอดสิ่งนี้ให้คุณดูทุกคนครับขอบคุณมากๆครับ
อ๋อโอเคครับผม
สวัสดีค่ะ ก็ป๊อปปี้นะคะ รับบทเป็นแต้วค่ะ เป็นแฟนของพี่โจอี้ในเรื่องก็ยังไงก็
โอ้โห จริงเหรอเนี่ย
ขอฝาก หนังเรื่องนี้ด้วยนะคะ ต้อนรับวันปีใหม่พอดีนะคะ ก็เล่นเป็นคนบอกอีสานนะคะขอบคุณค่ะ
นี่ถ้ามันได้กันจริงๆนะลูกออกมาเป็นทางม้าลายเลยนะเว้ย
โอ้ยน่าสงสารอ่ะ
ก็ขอให้ทุกคนมาดูเยอะๆนะคะ หนังเรื่องนี้สนุกมากเลยค่ะ
ปรบมือ อ่ะตอนนี้ก็การันตีความสนุกกันนะครับผมว่ามาร่วมนับถอยหลังให้ความสุขดีกว่านะครับเขาดาวเปิดตัวภาพยนตร์นะครับพร้อมๆกันนะครับผม The One Ticket ตัวพ่อเรียกพ่อ เรียบร้อยนะฮะเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับแน่นอนว่าวันแรกที่รับชมกัน 31 ธันวาคมนะครับผม มีความสุขกับการชมภาพยนตร์ The One Ticket ตัวพ่อเรียกพ่อวันนี้นะครับแน่นอนมาพิสูจน์กันว่าตั๋วใบเดียวจะเปลี่ยนตัวห่วยให้เป็นตัวพ่อได้ยังไงนะครับยังไง happy รับปีใหม่ 31 ธันวาคมนี้ในทุกโรงภาพยนตร์วันนี้พวกเราทุกคนขอขอบคุณทุกคนครับผม